สวัสดีพี่น้องชาว BoomZ และชาว shooter ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้GobbiezGobbs นะครับจะมาเล่นดันพิเศษนะครับซึ่งเป็นดันที่เปิดใหม่ในวันนี้นะฮะชื่อดันก็คือเผ่าเทพชั่วร้ายระดับฮีโร่นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่า วันนี้นะครับจะมาเล่นให้ดูแล้วก็จะมาแนะนำการเล่นเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับในฉบับของตัวผมเองนะฮะซึ่งวันนี้นะครับแขกรับเชิญของผมนะครับก็จะมี top เซิร์ฟหนึ่งนะครับ Boodgod นะฮะแล้วก็แชมป์ G League สมัยที่หนึ่งนะครับ kornsus นะครับผมแล้วก็คนในกิลด์ ฮา บี วี นั่นเองนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะในเรื่องของ skill เนี่ยผมจะแนะนำเป็นเลือดนะครับเลือดหมู่แล้วก็เกราะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับแนะนำก็คือเป็นถั่ว ต้นถั่วนะครับต้นถั่วเอาไปสักสองคนแล้วก็ไก่นะครับซึ่งในวันนี้ที่ผมเอาลงไปเนี่ยก็จะมีไก่สามแล้วก็ถั่วหนึ่งนะครับถั่วแน่นอนนะครับเอามาถามว่าทำไมต้องมีถั่วถั่วเนี่ยเอามาไว้เพิ่มเลือดให้กับคนในในในตี้ของเรานะครับส่วนไก่เนี่ยเอามาทำลายไอ เสาโทเค็นที่มันจะที่บอสมันจะเสกขึ้นมานะครับซึ่ง ในเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันเล่นอะไรยังไงนะฮะ โอเคครับในส่วนของ stage แรกนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราต้องทำการฆ่าบอสนะฮะให้ตายพร้อมกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเหลือเลือดตัวใดตัวหนึ่งมันจะไม่จบเกมเอ่อ stage แรกให้เรานะฮะซึ่งการเล่นของผมใน turn นี้นะครับเอ่อในในรอบนี้นะจะเป็นการต้องบอกก่อนนะครับว่าพลังค่อนข้างจะไปได้ไกลแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อย มีความห่วงสักเท่าไหร่ในการที่ว่าเราต้องทำลายอะไรนะครับแต่จะพยายามนะครับเล่นตาม step ที่ที่ที่พลัง บี พี น้อยเล่นกันไปได้นะฮะซึ่งบอกกันนะครับว่าในรอบนี้ผมพวกผมคุยกันมาเรียบร้อยแล้วว่าใครจะยิงฝั่งไหนนะซึ่งทางพี่ Boodgod นะครับจะยิงทางด้านขวานะครับส่วนทางผมจะเป็นยิงไปทางด้านซ้ายแทนอะไรประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่เราเลือกแชร์กันว่าจะเล่นอยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยเพราะว่าทางตัวพี่ Boodgod เนี่ยค่อนข้างจะพลังนำโด่งไปแล้วนะก็เลยให้พี่แกยิงแค่จบปิดจบฝั่งเดียวนะฮะ เพื่อที่จะได้เพื่อที่จะได้ทำการอะไรเขาเรียกไงลดเลือดให้บอสให้มัน balance ให้ได้ให้ได้มากที่สุดนะฮะอะไรประมาณนี้ โอเคใน turn แรกก็ใน turn แรกผมแนะนำว่าให้สำหรับคนที่เอ่อมีเอ่อพลังน้อยๆนะฮะผมเปิดเปิดหัวมาอย่างเงี้ยผมว่าใส่ใส่โล่ไปก่อนเลยกดเกาะ กดเกาะไปก่อนเลยดีกว่านะครับไม่ไม่ควรไม่ควรเอ่อยิง pure ๆเหมือนที่พวกผมเล่นกันอยู่นะตอนนี้เพราะว่าพวกผมอ่าต้องบอกตรงว่าก็นี้อันนี้ก็ไม่ได้แคร์อะไร damage ตัวตัวตัวฝั่งบอสสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะอืม แล้วก็เนี่ยพอมาใน turn ที่เจ็ดนะมันใน turn ที่เจ็ดมันจะเสก มันจะเสก mini boss ออกมาครับซึ่งตรงนี้ตัวสำคัญคือตรงนี้นะฮะเราต้องจัดการตัวข้างบนนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่จัดการเนี่ยคุณลองดูสิ damage เมื่อกี้เนี่ยเจ็บนะครับอันนี้ขนาดผม เลือดหมื่นเก้านะยังโดนขนาดนี้อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมันมีมันมีการเสกเสาโทเค็นขึ้นมาตรงนี้ครับพี่บูมแกเอาไก่มาซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยดูเลยเดี๋ยวเสามันจะหายไปเพราะว่า skill ของไก่เห็นไหมหายไปแล้วโอเคอันนี้พี่เขายิงพลาดนะครับถ้าถ้าเอาให้ชัวร์นี่คือต้องยิง โดนทั้งตัวบอสแล้วก็ตัว mini boss ด้วยอะไรประมาณนี้นะเราก็วนเราก็ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆจนจนกว่าบอสมันจะตายนะแต่ทีนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดู balance เลือดบอสให้มันดีๆนะอย่าให้มันลดมากจนเกินไปตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย balance ให้ดีๆแล้วก็เดูผมเนี่ยอาจดูว่าเล่นง่ายแต่ผมว่าถ้ามากับพลังคนน้อยๆหรือคนน้อยๆที่มาลงกันนะครับแนะนำว่ากดเลือดกดเกาะกันมาให้ดีๆเลยนะครับตรงนี้แล้วก็พยายามยิงอย่าให้พลาดมากเพราะว่าถ้าพลาดเนี่ยอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เราไม่ผ่านด่านนี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่านะครับ นี่ เราก็พยายามเล็งนะฮะเล็งเล็งเล็งข้างบนไว้ ซึ่งถ้าไอ้ mini boss ไอ้ mini boss นี่ตายอย่างน้อยมันก็ลด damage ที่จะทำกับเราได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เนี่ยดูสิโอ้โหคีเจ็ดพัน โดนไปได้ยังไงนะ ดูดิเนี่ยโอ้โหสองพัน โอ้ดอกละสองพันผมบอกเลยเลือดเลือดใครไม่เกินหมื่นนะหืดขึ้นคอแน่รอบนี้ นี่ ก็พยายามนะครับพยายามเลี้ยงพยายามใคร damage เยอะก็ลองถัวๆเฉลี่ยกันดูอะไรประมาณนี้กันไปนะฮะซึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นคนพลังน้อยๆในใน step เนี้ยต้อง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 ฮิวให้เพื่อนนะครับต้องฮิวให้เพื่อนต้องกดต้นอ่อนฮิวให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป ในส่วนของ turn นี้ผมก็อ่ะเนี่ยเลือกเหมือนเดิมผมผมผมจะ มาผมจะค่อนข้างชัดเจนเลือกเป้าหมายเลยว่าอยู่ฝั่งฝั่งด้านถ้ายิงซ้ายก็คือซ้ายตลอดครับ ซ้ายก็คือซ้ายตลอดขวาขวาก็ยิงขวาไปอะไรอย่างนี้ อันนี้ถือว่าถือว่าเล่นเสี่ยงนะครับบอกก่อนเลยว่าว่าถ้าใครมาเล่นตามนะครับก็เนี่ยเนี่ยกดพยายามกด skill เลือดอย่างที่ตัว ฮา บี บี เขากดนะฮะกดพยายามกดอย่างนี้ไว้เรื่อยๆนะครับถ้ามาเล่นกัน อ่าอันนี้มันเสกโทเค็นมาอีกแล้วอันนี้ไอเสาโทเค็นเนี้ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะเหมือนมันถ้าใครอยู่ใกล้เสานะมันจะล็อกมันจะล็อกองศาแบบไม่สามารถปรับได้เลยนะ อืมมี mini boss เปิดเกิดฝั่งซ้ายนะเราก็เหมือนเดิมครับเล็งเล่นไปตรงทางทางฝั่งซ้าย ส่วนคนมี skill ไก่ก็อยู่ริมๆไว้ครับแนะนำว่า ตำแหน่งตำแหน่งของคนที่เอาสัตว์เลี้ยงไก่มาขอให้อยู่ริมๆไว้ครับแล้วก็คนที่เอาต้นถั่วมานะครับ คนที่เอาต้นถั่วมาเนี่ยอยู่ในวงในหรืออยู่ในขอบด้านไหนด้านไหนก็พอนะฮะดูเหมือนเล่นเหมือนง่ายนะฮะแต่อย่างที่บอกครับอันนี้มาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ว่าบอสมันตีเราแรงแค่ไหนสิ่งที่ควรทำมันอะไรยังไงครับก็ลองลองเอาปรับประยุกต์กับตี้เราดูนะครับอันนี้ผมยิงพลาดนะครับต้องขอโทษด้วย <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้พลาดจริงๆฮะ อันนี้ตั้งใจพลาดครับเขาบอกให้ยิงเลยฮะผมก็เลยยิงเลยไปนะฮะ เนี่ยตอนนี้ครับตอนนี้คือสภาพเลือดของบอสมันเหลือปิ่มๆแล้วคือต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าฝั่งขวาเลือดแม่งครึ่งหนึ่งแล้วเลือดฝั่งซ้ายมันเหลือประมาณเนี้ยมันจะฮิวให้กันนะฮะ บาง turn มันอาจจะไม่ฮิวโอ้โหนี้สามพันเนี่ยผมผมพูดเลยนะว่าต้องกดเกาะอ่ามาดู mini boss ตีตีกันฮะ ตีกันแปดอันนี้ยังถือว่ายังตีเบานะแต่ถ้ามันคีเมื่อไหร่คีสองพันเลยนะถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ว่าถือว่าจบแบบสวยงามนะครับตายทั้งคู่นะฮะก็ลองเพื่อนๆลองดูนะครับใน stage แรกก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับในส่วนของ stage สองนะครับ stage สองเนี่ยผมจะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นเป็น ผมรับหน้าที่เป็นตัวแท้งนะครับ ผมรับหน้าที่เป็นตัวแท้งผมก็เลยเลือกเป็นกูรูมานะฮะ ผมก็เลยเลือกเป็นกูรูมาอันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเป็นกูรูไปแล้วก็เอ่อ item นะครับ item ที่แนะนำนะในส่วนของ item นะครับผมก็เลือกจะเป็นล้างนะฮะเป็นล้างกดเอาเอาล้างเอาเลือดหมูแล้วก็เกาะมานะครับเอาล้างแล้วเลือดหมูแล้วก็เกาะมานะแล้วก็เอ่อ skill นะครับถ้าจริงๆแล้วเราสามารถ เราสามารถใช้มดก็ได้นะฮะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูมดมดนะฮะมดนะฮะมดเราจะ อ่าใช้ใน skill นี้นะใน skill นี้เลยนะครับอ่าเลือกสัตว์ที่เอาไปแล้วเขาจะมีต้นถั่วนะครับกูรูและไก่สองตัวนะครับโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ โอเคในส่วนของตัว stage สองนะครับก็ <laughs> เอาเป็นว่าผม บรรยายตามตามการเล่นเลยดีกว่าว่าว่าเล่นยังไงนะฮะว่าผมเล่นยังไงนะฮะ แต่บอกกันนะครับว่าอันนี้ผมรับหน้าที่เป็นตัวแท้งนะครับ เนี่ยพอมันขึ้นไฟมาเนี่ยครับจริงๆแล้ว turn เนี้ย เราต้องกดล้างนะครับแต่พี่บูมน่าจะลืมพี่บูมไม่ได้ลืมครับไม่มีใครบอกแกนะฮะก็เลยเดี๋ยว turn ถัดไปต้องต้องกดล้างนะครับ เนี่ยดูดิโอ้โหนี่นี่เขาพลังพี่บูม ตัว Boodgod นี่พลังเลือดนี่เกือบสองสองหมื่นกว่านะครับนี่ดูโหเกือบตีมาเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของตัวละครเรานะฮะ โอเคในในส่วนของคนที่เป็นแท้งนะครับรับหน้าที่เป็นแท้งนะก็บินมาด้านหน้านะครับบินมาด้านหน้าเลยบินมารอตรงนี้รอประจำเลยรอรอชนให้เพื่อนเลยนะครับ ส่วนคนที่เอาต้นอ่อนมาก็กดยูกดอะไรไปนะครับใน stage แรกผมว่าทุกคนต้อง ทุกคนก็ต้องกดเลือดไว้ก่อนแหละถ้าถ้าแบบพลังพลังน้อยๆมานะพลังน้อยๆมาก็ต้องกดไว้ก่อน เรามาดูดอกนี้กันว่าตีกันเท่าไหร่โอ้โหเราเลือกถูกคนหกพันนะครับถ้าไม่นี่ไม่ใส่เกราะนี่ตายนะฮะบอกก่อนเลย แล้วอย่างหนึ่งที่ยังไม่คีนะถ้าคีนี่โอ้โหเท่าไหร่อะหกพันหมื่นกว่านะทำเป็นเล่น นี่นี่คุณอ่าฮาบีบีนี่เขาพลังบีบีหกหมื่นกว่านะไม่ได้พลังเอ่อ ถึงแสนนะครับ <laughs> ผมไม่อยากนึกสภาพนะครับทุกคนหกหมื่นมามาเล่นกันจะเป็นยังไงฮะ คอน โอเคอันนี้ก็ turn ผมแล้วผมก็ยิงปกตินะครับเธอเปิด turn มาแล้วก็ยิงปกติแต่จริงๆแต่จริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พลังไม่ได้เยอะเท่าพวกผมที่มาเล่นกันวันนี้นะฮะผมแนะนำว่าในส่วนของ ใน turn ที่เราเล่นกันมาเนี่ยครับให้ฮิวเลือดใส่เกราะปั๊บอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับแต่ตรงนี้ขอเบรกให้ดูตรงตรงนี้ stop ภาพไปดูก่อนนะครับในส่วนของโทเทนไอเสาเนี่ยที่ขึ้นมาสามเสาเนี่ยครับคือในระหว่างอันเนี้ยคือพวกผมอ่ะ คิดแล้วว่าถ้ายิงเสาเสียเวลาแน่นอนนะครับผมก็เลยเลือกที่จะอัดบอสเพราะ damage พวกผมถึงแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่มาเล่นกันนะครับหรือพลังที่ไม่ได้เยอะอะไรมากแนะนำให้เคลียร์เสาโทเทนก่อนนะครับไม่งั้นบอกเลยว่าเละแน่นอนนะฮะเกาะก็เอาไม่อยู่นะครับแต่ในส่วนตรงนี้ผมเลือกที่จะ อัดบอสเข้าไปเลยนะครับผมโอ้รอบนี้คีดีนะครับคีดีเจ็ด เจ็ดพันล้วนนะครับเจ็ดพันสามดอกเลยถือว่าดีถือว่าดี <laughs> เป็นดอกไม้ของแท้เป็นดอกไม้ของแท้ เนี่ยครับบอกเลยต้องต้องช่วยกันเคลียร์นะครับต้องช่วยกันเคลียร์เสาไม่งั้นโอ้โหบอกเลยนี่แต่ดูที่ว่าพวกผมตีพวกผมพลังกันถึงพลังมันเกินไปมากกว่านั้นแล้วก็เลยเลือกที่จะ ปิดจบเลยดีกว่านะครับข้ามไปบอส stage สองเลย นี่ผมนี่ผมขนาด บี บี สองแสนเก้านะ สองแสนเก้านี่ผมยังตีดอกละเจ็ดพันเลยโอ้ ไม่อยากจะคิด <laughs> โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะดาวกระจายคีหมื่นหนึ่งเนี่ย โอเคครับในส่วนของ stage สองนะครับนี่สิ่งที่เราต้องต้องทำเป็นอย่างแรกนะครับเห็นไหม เราสังเกตไหมจะเนี่ยโดนใครอยู่ใกล้ๆต้นถั่วมันจะล้างสถานะสถานะ burn ให้นะแล้วก็เปิดมาใน turn แรกเลยนะครับต้องคนใดคนหนึ่งอ่ะกดล้างมานะครับถ้าไม่ล้างให้เพื่อนนี่แย่เลยนะฮะ เดี๋ยวจะถึงรอบสำคัญนะครับที่เพื่อนๆต้องทำตามนะถ้าเพื่อนๆไม่ทำตามใน step นี้นะครับบอกเลยว่าตายกับตายครับ เดี๋ยวผมฮิวให้นะฮะบีบีเอาไปเลย
ไอ้สัส
ผมตาพลาด ตายดิผมตายเลยอย่างเงี้ย skill passive มันไม่ออกครับ skill passive มันไม่ออก เฮ้ย เออโอ้โห โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง re เดี๋ยวต้อง re map ใหม่นะฮะเดี๋ยวต้อง re map ใหม่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ครับตายอย่างงี้ขาดคิดนะ โอเคนะครับก็เกิดอุบัติเหตุกันเล็กน้อยนะฮะก็คือ คนที่เป็นหัวเขาไม่มีโดนัทนะครับผมก็ต้องกลับไปเริ่มเล่น stage ในด่านแรกใหม่เลยนะครับโอเคมาหลังจากที่นะครับเราพลาดกันไปเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ดูพิษสงของตัวบอสแล้วนะครับว่ามันตีแรงขนาดไหนนะก็เดี๋ยวอ่ะรอบนี้นะครับผมตั้งใจเล่นแล้วจะจะไม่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 พลาดนะครับมาใน turn แรกนะครับกดล้างก่อนเลยถ้าเกิดสถานะ burn นะฮะให้เรากดล้างเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่บอสนะครับเล่นอัดบอสไปเลยนะฮะในจังหวะนี้ นะฮะเรากดโล่นะครับแล้วเราก็เดินถอยมานิดนึงแล้วก็ฮิวใส่ต้นไม้นะครับอันนี้คือวิธีที่ผมเล่นส่วนตัวของผมนะฮะส่วนเพื่อนๆจะมีการฮิวให้เพื่อนหรือจะฮิวอะไรยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนกันได้ดูนะฮะซึ่งอันเนี้ยผมติด buff เรียบร้อยแล้วครับคือบอสมันจะตีเราไม่โดนแน่นอนนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ด่านหรือเป็นที่ตัวของเกมหรืออะไรยังไงนะครับแต่วิธีนี้ผมเล่นมาตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดเกมนี้เปิดเลยก็เป็นวิธีนี้ครับที่ได้ผลดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูนะ โป๊ะเห็นไหมดอกกลายเป็น damage ศูนย์ครับอันนี้รอดตายนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับส่วนเพื่อนๆที่มาเล่นนะฮะหรือพลังน้อยกว่าทำตามวิธีนี้แล้ว step ถัดถัดถัดมานะครับแนะนำว่าให้คุมโล่ตลอดนะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันอาจจะจบเร็วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าในในตัวบอสใน step ต่อไปเนี่ยพอมันปล่อยอย่างเงี้ยมาแล้วผมรู้สึกว่ามันจะปล่อยลูกน้องมาด้วยนะซึ่งตรงเนี้ยคนที่เป็นตัวแทนต้องใส่โล่นะครับซึ่งถ้าเหลือเลือดน้อยต้องเติมเลือดนะฮะสำคัญคือตรงนี้นะครับ ห้ามปล่อยห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยนะฮะ นี่ครับผมก็คุมโล่เนี่ยกดกดไว้ก่อนกดให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเราต้องคุมโล่ไว้อย่างนี้นะครับห้ามลืมแม้แต่เด็ดขาดเลยครับถ้าลืมนี่ผมบอกเลยว่าเจ็บครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าบอสมัน move มาอย่างเงี้ยให้ทุกคนกระจายตัวออกกันนะครับ ให้ทุกคนกระจายตัวออกกันนะ อย่า อย่า อย่ายืน อย่ายืนซ้อนกันอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบอสมันทำการแช่แล้วปล่อยไฟออกมาอีกรอบนึงนะฮะ แต่ใน ใน turn ที่ผมเล่นกันอย่างเงี้ย ใน ใน ในรอบนี้ที่ผมเล่นกันอ่ะ บอสมัน มันไม่ถึง มันไม่ถึงรอบที่บอสมันปล่อยไฟออกมาครับ มันตายก่อนนะฮะ โอเค เนี่ยต้องบอกว่ามันตายก่อนแน่นอนครับ เพราะว่าเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไงพวกผมก็เอากันจบแน่นอนนะฮะ ในจังหวะนี้ อันนี้ในกูรูของ skill กูรูเนี่ยถ้าเป็นกดตัวดาบมาเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ กดโล่ปาใส่ของปาใส่คนอื่น มันก็จะ buff skill พิเศษให้กับทางเพื่อนเรานะฮะ กูรูนี่ถือเป็นสาย support นะครับ เป็นแท้งได้ด้วย ส่วนถ้าใครเอามดมาก็สามารถมาใช้แทนโล่แบบเมื่อกี้ได้นะครับ ก็ลอง อ่าผสมลองเล่นกันดูนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เมื่อกดเกาะแล้วต้องปาใส่ต้นอ่อนหรือปาใส่เพื่อนนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆลองทำตามนี้แล้วกัน อันนี้คือข้อแนะนำที่ผมแนะนำให้แบบกันเองนะ อะไรประมาณนี้ เนี่ยบอสมันชาร์จไฟแล้วนะฮะ เนี่ยถ้าเราไม่จบภายใน turn นี้นะครับ ถ้าเราไม่จบภายใน turn นี้ บอกเลยว่า <laughs> ฮาบิบีตายนะครับ บอกกันเลยเพราะฮาบิบีไม่ได้ buff ไม่ได้ buff เกาะอะไรมานะฮะ อ้าว แล้วกอนซุดโชคดีระเบิด ไม่ใช่โชคดีระเบิดสิ ต้องบอกว่าเสือดาว เสือดาวออก โอ้ปิดเกมเลยหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าวเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ อ้าว เป็นผมที่ปิดเกมนะครับผม โอเค ชนะเรียบร้อยนะฮะ ก็ ของรางวัลค่อนข้างคุ้มนะครับ บอกก่อนเลย เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของขวัญให้นะ ตรงนี้ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการลง อ่า เผ่าเทพชั่วร้าย อ่า ระดับฮีโร่นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ เพื่อนๆว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าดูดูพวกผมอาจจะดูค่อนข้างง่ายนะครับ แต่อย่างที่แต่ถ้าเราดูกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยทำตามที่ผมแนะนำนะครับ heal เกาะ skill เอาให้โดนนะครับ เล่นเล่นให้โดนนะฮะ ไอ้ skill ที่ไม่ควรพลาดก็คือไอ้ stage สองไอ้บอส stage สองเหมือนเหมือนที่ผมพลาดเมื่อกี้นะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ ถ้าพลาดแล้วผมบอกเลยว่าโคตรอายนะฮะ <laughs> โอเค ในส่วนของรางวัลนะครับ รางวัลของดันดันนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าได้ดาวกระจายม่วงนะครับ ได้ดาวกระจายม่วงแล้วก็เครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ได้เอ่อการ์ดม่วงแล้วก็ได้ไก่เขาไม่ได้เรียกว่าไก่ เรียกว่าไข่ห้าดาวนะฮะ แล้วเดี๋ยวนะ แล้ว เอ้ย เอ้า Boodgod วี สิบห้า โอเคครับ ยินดีกับพี่ Boodgod วี สิบห้า ด้วยนะครับ คุณได้เติมเงินครบจำนวน <laughs> โอเคครับ ปิดคลิปนี้ไปด้วย วี สิบ วี ไอ พี สิบห้า ของพี่ Boodgod นะฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือฟังไม่รู้เรื่องก็ขอโทษไปด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วก็เป็นการทำคลิปที่แบบว่าเป็นแบบผสมภาคไปด้วยเล่นสดไปด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะติดติดขัดนะครับ แต่ยังไงก็ติชมก็ได้ครับ ผมรับฟังทุกความคิดเห็นนะฮะ แล้วก็ส่วนในคลิปหน้าถ้าเพื่อนๆมีอ่าเขาเรียกอะไรอีเวนต์หรือมีอะไรที่อยากให้ผมทำเป็นคลิปออกมาก็คอมเมนต์กันมาใต้ล่างนะครับ ผมจะทำตามความเรียกร้องของทุกคนที่ที่คอมเมนต์มานะครับผม ส่วนในคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ